สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้อาจจะเป็นวิดีโอที่ค่อนข้างแตกต่างนะคะเนื่องจากเราจะเหมือนมานั่งคุยกันแบบพี่น้องเพื่อนคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะมาแชร์เกี่ยวกับความรู้นะคะปัญหาผิวนะคะแล้วก็สาเหตุรวมถึงการแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะแล้วก็ความมั่นใจในผิวนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอมได้มีโอกาสดีมากๆนะคะแอมได้ไปไกลนะคะถึงประเทศฟิลิปปินส์นะกับนี่เลย Cetaphil นั่นเองนะคะก็คือ Cetaphil Experience นะคะไปเมื่อวันที่สามถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะที่เดอะฟาร์มนะจริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้ไปเนี่ยแอมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาต้องแบบมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วเพราะว่าความรู้ที่แอมได้มาเนี่ยคือ แอมเนี่ยสังเกตดีคือแอมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวเท่าไหร่ถูกไหมและแอมคิดว่าเออผิวเราไม่ได้มีปัญหาแล้วก็การดูแลรักษาเราก็ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะมันมีหลายอย่างเลยที่แบบแอมเข้าใจผิดมาตลอดเวลานะคะแอมก็เลยได้มีโอกาสนะก็เลยมาอัดวิดีโอแล้วก็พูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะอืมอยากไปให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะว่าที่ฟิลิปปินส์ที่แอมไปเนี่ยบรรยากาศเขาสวยแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะแอมอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งแอมเนี่ยมากับ Cetaphil นะแอมได้เจอทั้งบล็อกเกอร์นะคะแล้วก็ยูทูบเบอร์นะในเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ฟิลิปปินส์นะซึ่งมียูทูบเบอร์บางคนนะคะที่แอมติดตามอยู่บน YouTube นานมากๆแล้วนะแอมได้เจอเขาด้วยแอมก็แบบดีใจมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวแอมเนี่ยจะเก็บพวกวิดีโอนะคะแล้วก็พาไปฝากเพื่อนๆนะคะแล้วบรรยากาศที่เนี่ยขอบอกเลยว่าดีมากๆจริงๆนะคะ
โอเคเห็นแล้วใช่ป้าว่าคือแบบบรรยากาศเขาดีมากๆแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะสวยมากจริงๆนะแล้วก็อาหารของเขาเนี่ยจะเป็นอาหารที่แบบวีแกนนะก็คือแบบเป็นอาหารเจอ่ะไม่มีเนื้อสัตว์แล้วก็ของส่วนใหญ่ไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรแบบเป็นการคลีนไปในตัวนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยเขายังมีสปานะที่ดังมากๆนะคะแล้วก็ดีมากคือแบบไปทำสปามาแบบรู้สึกสบายมากแล้วคือบรรยากาศแบบคือบรรยากาศมันดีอะแล้วคือทำสปาอีกเลยรู้สึกว่าฟินมากอะไรอย่างนี้นะก็เลยแบบมาให้ดูนะคะว่าที่นั่นเนี่ยเขาบรรยากาศเป็นยังไงนะคะในระยะเวลานะคะที่แอมได้ไปอยู่ที่นั่นสามวันนะคะแล้วก็ได้ทำเวิร์กช็อปหลายๆอย่างร่วมๆกับเพื่อนๆนะคะในเอเชียแต่ว่าเวิร์กช็อปที่แอมชอบมากที่สุดนะคะเราก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่อยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะก็คือเวิร์กช็อปของคุณหมอนั่นเองนะคะซึ่งเป็นคุณหมอท่านแรกนะคะก็คือคุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชของประเทศไทยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นอาจารย์หมอด้วยนะคะหาคิวยากมากขอขอบอกก่อน <laughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะจะเป็นคุณหมอนะคะจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะซึ่งนี่เลยที่เขาทำเวิร์กช็อปอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแอมจะขึ้นภาพให้ดูนิดหน่อยนะคะก็คุณหมอบอกว่า ให้เราเนี่ยแยกประเภทของผิวเราก่อนนะคะจะได้ดูแลรักษาผิวได้ถูกนะคะนำกระดาษซับหน้ามันนะคะมาสองแผ่นด้วยกันนะคะแปะไว้บริเวณหน้าผากนะคะกับแก้มนะแต่แอมเพิ่งแต่งหน้านะก็เลยไม่รู้ไงว่าเป็นคนหน้ามันหรือหน้าไม่มันหรืออะไรนะตอนนี้นะอ่ะแปะไว้นะคะแล้วก็ซับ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 แล้วก็ดูว่ากระดาษซับหน้ามันเนี่ยมันมีน้ำมันติดมาเยอะแค่ไหนนะคะถ้าติดมาน้อยหรือไม่มีเลยเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนหน้าแห้งนะคะแล้วก็ถ้าติดมาแบบเยอะมากแบบเยอะทุกที่เลยเนี่ยแสดงว่าเป็นคนหน้ามันและแต่ถ้าเป็นเฉพาะในบริเวณ T-zone นะคะถือว่าเป็น combination นะคะก็คือเอ่อผิวผสมนั่นเองนะคะการดูแลรักษาผิวเนี่ยที่คุณหมอบอกแอมนะคือถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งหรือแห้งมากๆเนี่ยหนึ่งและการ cleansing หน้านะคะก็คือการทำความสะอาดหน้านั่นเองควรจะเลือกอะไรที่มันให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แห้งตึงจนเกินไปนะคะล้างหน้าวันละสองครั้งนะคะรวมถึงการใช้มอยเจอไรเซอร์เข้ามาเติมเต็มน้ำให้ผิวนะคะแล้วก็การดื่มน้ำด้วยนะอันนี้ก็เกี่ยวนะคะผิวผสมนะคะหรือผิวปกติเนี่ยก็ล้างหน้าวันละสองครั้งเช่นกันนะคะแล้วก็อาจจะใช้เจลล้างหน้านะคะหรืออะไรที่อาจจะมีน้ำมันหรือไม่มีน้ำมันก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะส่วนคนที่มีผิวมันนะคะควรจะเลือกเป็น oil free นะคะหรือว่าไม่ผสมพวกน้ำมันนั่นเองนะคะไม่ให้ก่อเกิดแบบความมันบนใบหน้าจนมากเกินไปนะคะแล้วก็ล้างหน้าปกติวันละสองครั้งนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นการลงมอยเจอไรเซอร์นะคะควรจะเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่เหมาะกับผิวตัวเองอย่างคนที่ผิวแห้งเนี่ยควรจะเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ค่อนข้างจะเติมเต็มน้ำให้ผิวแล้วก็เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นจริงๆนะคะแล้วก็คนที่หน้ามันเนี่ยอาจจะเลือกเป็นพวกโลชั่นไม่ต้องเป็นถึงขนาดครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้หน้าเราเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นการปกป้องผิวเนี่ยแอมจะบอกก่อนเลยว่าตรงนี้ควรจะฟังไว้นะคะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะและแอมก็เข้าใจผิดมาตลอดเวลาเพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคนที่ทาครีมกันแดดแต่เป็นคนที่บางวันก็ลืมนะ แต่ก็ทาไงแล้วทาครีมกันแดดเนี่ยคือแอมจะทาบางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะเนื่องจากบางครั้งเนี่ยแอมกลัวว่าหน้าจะเยิ้มหน้าจะมันหน้าจะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยคุณหมอเขาได้แนะนำนะคะว่าเราเนี่ยควรทานะคะไปเลยนะคะหนึ่งข้อนิ้วมือนะบริเวณใบหน้านะคะให้ทั่วหน้านั่นเองนะคะแล้วก็บริเวณคอนะก็อีกหนึ่งข้อนิ้วมือนะคะนั่นก็คือสองข้อนิ้วมือนั่นเองนะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะแอมเข้าใจมาตลอดว่าเฮ้ยคือแบบแอมเป็นคนที่ไม่ชอบหน้ามันไงแล้วคือแอมเป็นคนที่แต่งหน้านะแอมก็กลัวแบบเครื่องสำอางเยิ้มหรือเวลาที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแดดอย่างเงี้ยก็ไม่อยากทาเยอะเหมือนกันเพราะไม่ชอบเป็นคนหน้ามันนะแต่คุณหมอบอกว่ามันผิดนะคะเพราะว่าถ้าเราทาปริมาณที่น้อยเนี่ยมันนอกจากจะไม่มีผลอะไรแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แสงแดดเนี่ยทำร้ายหน้าเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะใช้ปริมาณนะคะที่ ประมาณสองข้อนิ้วมือนะหน้ากับคอนั่นเองนะคะแล้วก็และแอมนะคะได้มีโอกาสที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าแอมเนี่ยได้ขอคำปรึกษานะคะจากคุณหมอนั่นเองนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยแอมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวหรืออะไรเท่าไหร่นะคะแต่ว่าแอมเนี่ยจะเป็นกังวลนะคะในเรื่องขอบตาคล้ำนั่นเองนะถ้าไม่มีคอนซีลเลอร์ในชีวิตจบนะบอกเลยแอมเนี่ยเป็นคนที่นอนดึกนะคะเราก็ตื่นเช้านะคะคือตื่นเช้ามากๆนะคะไม่รู้จะตื่นมาทำไมคือแบบตื่นอัตโนมัติทุกวันนะคะแล้วทีเนี้ยคือมีปัญหาขอบตาคล้ำตามมานั่นเองนะคะซึ่งแอมเนี่ยได้ถามคุณหมอนะคะว่าสาเหตุเนี่ยคือเกิดจากเพราะอะไรนะคะเราก็มีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาอธิบายอย่างชัดเจนเลยนะว่าปัญหาเนี่ยที่สาเหตุที่เกิดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยเราต้องดูโครงหน้าของเรานะคะว่าโครงหน้าของเราเป็นยังไงนะคะอย่างเช่นคุณหมอยกตัวอย่างมานะคะว่าอย่างคนอินเดียอย่างเงี้ยเขาจะมีโครงหน้าที่จมูกโด่งนะคะแล้วก็เบ้าตาเนี่ยลึกลงไปนะเพราะฉะนั้นสาเหตุแบบนี้จะเป็นสาเหตุที่ไม่สามารถแก้ได้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของโครงหน้านั่นเองนะคะต่อมาเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะมีขอบตาที่คล้ำอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะแก้ปัญหายากเช่นกันนะอืมต่อมานะเป็นเรื่องการพักผ่อนนะอันนี้ก็อย่างอย่างที่เพื่อนๆรู้กันแล้วก็แอมเนี่ยเข้าใจมาตลอดว่าขอบตาคล้ำเนี่ยเป็นเรื่องของการพักผ่อนนะแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันใช่มันมีส่วนนะคะ การแก้ปัญหานะคะปัจจุบันเนี่ยมีการฉีดสารต่างๆนะคะเข้าไปเติมเต็มนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราควรเลือกนะคะเราก็ศึกษาก่อนนะคะเพราะว่าบริเวณรอบดวงตาเนี่ยเป็นบริเวณที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะเราก็อาจจะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ใช้พวกมาพวกอะไรก็คงจะช่วยได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้นะคะก็ได้ปรึกษาคุณหมอเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องมีมีเพื่อนๆแฟนเพจนะคะเขาได้ถามกันมานะคะเป็นผื่นนะคะบริเวณข้อพับนะคะแล้วก็หลังนะเป็นสิวบริเวณด้านหลังอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่ามันมีจากหลายสาเหตุด้วยกันต้องดูอายุนะคะแล้วก็อากาศแล้วก็หลายๆอย่างนะเป็นปัจจัยที่รวมกันขึ้นมานะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราควรเลือกผลิตภัณฑ์นะคะที่อาบน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรเลือกให้เหมาะกับผิวเรานะคะแล้วก็ควรที่จะทาโลชั่นเป็นประจำนะคะไม่ควรลืมนะทาโลชั่นหรือมอยเจอไรเซอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะอืม CetaphilWoman สำหรับแอมเหรอจริงๆแอมกล้าใช้คำว่า happy เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแอมพูดก่อนเลยนะคะว่าแอมเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะที่ซื้อใช้ Cetaphil มานานมากแล้วนะคะแล้วก็ใช้มาตลอดนะคะเพราะว่าแอมรู้สึกว่าของของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะไม่ว่าจะผิวแพ้ง่ายหรือผิวปกตินะสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็แอมรู้สึกภูมิใจนะในผิวตัวเองนะคะเพราะว่ามีคนถามเยอะมากนะคะว่าใช้อะไรทำไมหน้าใสทำไมหน้าไม่มีสิวนะคะจนแบบมาพักหลังเริ่มถามกันเยอะๆนะคะก็เลยทำแบบ skincare routine ออกมานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดวิวรู้สึกจะอยู่ที่หลักแสนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะใส่ไว้ให้ตรง description box ด้านล่างนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูนะคะแล้วก็ แอมใช้ของ Cetaphil เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัวนะคือใช้จริงนะแล้วแอมรู้สึกมั่นใจในผิวตัวเองนะคะเพราะว่าผิวแอมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจากช่วงที่จะเป็นประจำเดือนนะคะหรือว่าช่วงที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็จะเริ่มมีสิวออกมาแล้ว <laughs> นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแต่ช่วงที่ไม่เป็นประจำเดือนนะคะก็ไม่มีปัญหาเรื่องผิวมันรบกวนเลยนะคะแอมก็เลยรู้สึกว่าเออแอม happy ในการใช้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในผิวตัวเองนะคะเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะแอมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองลองแบบลองคิดในแง่บวกนะคะและอีกอย่างเนี่ยคือทุกคนเนี่ยไม่มีใครเกิดมาแล้ว perfect ทุกอย่างนะอย่างแอมอย่างเงี้ยหน้าไม่มีสิวแต่ก็แบบกังวลเรื่องใต้ขอบตาคล้ำอะไรประมาณนี้คือมันเป็นปัญหาของทุกคนอยู่แล้วนะคะแต่อยากให้มองโลกในแง่บวกโลกในแง่บวกที่ว่าเนี่ยคืออะไรนะคะหลังจากที่แอมเนี่ยได้ไปเอ่อ Cetaphil Experience เนี่ยแอมได้ไปเจอบล็อกเกอร์เนี่ยหลายๆประเทศนะคะแล้วก็มีบล็อกเกอร์อยู่ประเทศนึงเนี่ยคือประเทศฟิลิปปินส์นะเขาได้พูดบอกว่าช่วงที่เขามาเป็นบล็อกเกอร์เนี่ยอยู่ดีๆก็มีสิวเห่อออกมานะคะแบบสิวเยอะมากในช่วงที่เขามาเป็นบล็อกเกอร์แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเครียดมากนะคะว่าทำไมต้องมาเป็นตอนนี้นะคะทำไมแบบมันเกิดขึ้นอะไรตอนนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยก็เลยเริ่มศึกษานะคะเกี่ยวกับประเภทของผิวผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวเขาแล้วก็ดูแลรักษาผิวมากขึ้นเนี่ยแอมอยากให้มองเพื่อนๆนะมองทางนี้ว่าเอออย่างน้อยเราเป็นสิวมันก็ดีไม่ใช่หรออย่างน้อยเราก็ได้แบบกลับมาดูตัวเองดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวเรานั่นเองนะคะอืมมันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่แบบหลายๆคนอ่านมองข้ามนะและอีกอย่างนึงนะคะแอมอยากให้เพื่อนๆลองเลือกของที่มันปลอดภัยนะไม่ใช่ของแบบตามตลาดนัดหรือแบบออของที่แบบขายในเน็ตที่มันเป็นอันตรายนะคะไม่ใช่อยากอยากที่จะขาวหรือแบบหน้าใสจนแบบไปใช้พวกครีมสารประหลอดหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอันตรายที่แบบจะส่งผลระยะยาวนะคะแล้วเราต้องมาตามรักษาที่หลังนะคะซึ่งไม่คุ้มกับค่าหมอเลยนะคะแอมบอกก่อนเลยนะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ยังไม่เคยรู้จักนะแบรนด์ Cetaphil นะแอมก็เดี๋ยวจะมาแนะนำก่อนละกันเพราะว่า โดยส่วนตัวที่แอมใช้นะแอมใช้เริ่มจากตัวที่แอมใช้ตัวแรกนะอันนี้เป็นของที่แอมใช้อยู่แล้วนะกระปุกใหญ่ไปไหม <laughs> เขาจะมีแบบเล็กๆอะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะในบูธหรือว่าวสันนะเขาจะขายอยู่เป็นอันเล็กแต่อันเนี้ยคือแอมใช้ประจำไงก็คือ Gentle Skin Cleanser นะคะแอมใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่แอมลองใช้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึงเป็นเพื่อนของเออเป็นคนอเมริกาค่ะแล้วเขาเป็นผู้ชายด้วยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย you อันเนี้ยมันใช้ดีตอนแรกแอมก็แบบอะไรวะจีจริงเหรอแอมก็เลยซื้อมาลองใช้นะผลสุดท้าย ตอนแรกที่แอมลองใช้แอมพูดก่อนเลยว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบ ว้าว เป็นลักษณะแบบเจลขาวๆแบบเนี้ยเป็นเจลขาวๆขุ่นๆนิดๆนะคะแล้วก็เออเป็นเจลล้างหน้านะคะแอมจะใช้ในตอนเช้านะช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแอมมองหานะโฟมล้างหน้าแล้วก็เจลล้างหน้านะคะที่ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงตอนเช้านะเพราะว่าแอมจะเป็นคนที่ไม่ชอบนะคะเวลาหน้าตัวเองแห้งตึงนะคะแอมรู้สึกว่าหน้ามันไม่มีความชุ่มชื่นนะคะจนแบบมาใช้อันเนี้ยอืมแอมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นคำตอบที่เรากำลังหาอยู่อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนแรกที่แอมใช้เนี่ยแอมจะบอกก่อนเลยว่าของเขาไม่มีฟองนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะคือแบบเป็นของที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับคนไทยนะคะเนื่องจากคนไทยนะคะชอบใช้โฟมที่มีฟองเยอะๆนะคะเพราะรู้สึกว่ามันสะอาดนะคะแล้วก็แบบใช้แล้วหน้าปื้ดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอมไม่ใช่นะคะแอมรู้สึกว่ามันทำให้หน้าแบบมันเอาความมันบนใบหน้าออกไปหมดเลยอะซึ่งจะทำให้หน้าเราเนี่ยผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นนะคะแล้วจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นแบบสิวหรือหน้ามันตามมานั่นเองนะคะซึ่งแอมรู้สึกใช้ตัวนี้แล้วแอม happy นะ แอมก็เลยชอบนะเพราะว่าอย่างที่แอมบอกไปแหละแล้วเขามีค่า เอช พี นะคะที่เอ่อเหมาะกับเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นค่าของผิวคนปกติเลยอะคือแบบเขาจะค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวมากๆนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวที่แอมชอบนะจนแบบไปไหนมาไหนอะคือแอมจะพกตลอดแต่แอมจะพกอันเล็กนะไม่ใช่อันใหญ่ <laughs> นั่นแหละคือแบบเป็นของที่แอมใช้มานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็เป็นของที่แบบแอมขาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ล่าสุดนะเขาได้มีอันนี้ออกมานะคะเป็นเอ่อ Gentle Skin เหมือนกันนะคะเป็น Cleansing Cloth นะตัวนี้จะเป็น กระดาษเช็ดชู่เปียกนั่นเองนะคะในความรู้สึกส่วนตัวนะคะที่แอมใช้นะที่แอมชอบเพราะว่า วันที่แอมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้แบบเหนื่อยมากไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วกลับมาบ้านเหนื่อยๆนะคะแอมก็แบบใช้อันเนี้ยมันความรู้สึกเดียวกับการใช้อันเนี้ยล้างหน้านะคะแต่ว่าเป็นการใช้เช็ดชู่เปียกเช็ดหน้านั่นเองนะคะเช็ดชู่เปียกตัวนี้แอมใช้ใกล้จะหมดแล้วนะคือแบบสภาพค่อนข้างเยินนิดนึงนะคะใช้แล้วเขาแบบอ่อนโยนนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนอกจากนี้นะคะเขายังช่วยเช็ดเครื่องสำอางได้สะอาดมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่าหรืออะไรคือแบบเอาออกหมดจดนะและแผ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะคะก่อนหน้าที่แอมจะใช้แบรนด์นี้คือแอมใช้มาหลายแบรนด์นะแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วบางทีมันระคายเคืองนะแต่อันนี้ไม่เป็นนะคะจะเป็นแผ่นยาวๆลักษณะแบบนี้นะคะก็ แอมใช้แบรนด์อื่นและแอมใช้หลายๆแผ่นมาเช็ดหน้าอย่างเงี้ยแต่ใช้แบรนด์เนี้ยแผ่นเดียวจบนะคะเช็ดได้ทั่วหน้านะและแอมก็ชอบมากนะคะเพราะว่ามันไม่แพงอ่ะแค่สองร้อยแปดสิบเองนะคะแล้วก็แบบคือมันคุ้มมากๆเลยแอมชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตัวนี้แล้วนะคะก็คือ Cetaphil Moisturizer Cream นั่นเองนะคะ แอมอัพโหลดรูปนะคะในเอ่อ Instagram กับ Facebook นะคะค่อนข้างที่จะบ่อยนะเกี่ยวกับตัวนี้นะคะแอมใช้และแอมแบบหน้าแอมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการแห้งตึงนะคะไม่ว่าจะนอนห้องแอร์หรือไปต่างประเทศนะคะเพราะว่าแอมใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันเติมเต็มน้ำให้กับผิวนะคะแอมชอบมากจริงๆอ่ะสำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะแล้วหาครีมที่แบบถูกใจไม่ได้นะแอมแนะนำตัวนี้คือแบบดีอะดีมากเลยอะคือเนี่ยเป็นคำพูดของผู้บริโภคนะคือแบบใช้เองแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะขาดไม่ได้เลยอืมโอเคแล้วตอนที่แอมไปฟิลิปปินส์นะคะทาง Cetaphil เนี่ยเขาใจดีมากเขาแบบได้ให้แบบถุงแบบแบบใหญ่มากดูสิเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยเป็นลักษณะแบบถุงแบบนี้เลยอ่ะคือเขาให้มาหมดเลยแอมแบบกรี๊ดดูสิเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่ามาเหอะเหอะแอบเหอะนิดนึงมีอันนี้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะคะ แอมใช้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็แบบเก็บไปใช้อีกนะคะแล้วก็มีนี่เป็นเอ่อ moisturizer มี เอส พี เอฟ สิบห้านะคะ พี เอ บวกบวกใช้สำหรับวันเบาๆนะอืม แล้วก็นี่ Moisturizer Cream นะคะเป็นตัวที่แอมใช้นะแอมแบบดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องซื้อนะคือชอบชอบอะชอบมากดีมากพูดเลยแล้วก็นี่ค่ะเป็นครีมกันแดดนั่นเองนะคะตัวนี้เคยพูดไปแล้วนะใน Skin Care Routine นะคะว่าเขาจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะแล้วก็มี ยู วี บี ยี่สิบแปดนะคะป้องกันทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ซึ่งตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเขาจะป้องกันแดดได้ถึงเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะแอมจะใช้เวลาแอมเล่นคอมนะแอมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนแอมเปล่ามีคนว่านะว่าแอมบ้าเอาแบบครีมกันแดดแพงๆมาเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จริงๆเนี่ยหน้าจอคอมเนี่ยเป็นแสงอะไรที่อันตรายมากนะคะควรจะมีครีมกันแดดควรจะทาครีมกันแดดไว้บ้างก็ดีนะคะอ่ะตัวนี้อ่ะผ่านไป นี่เลยเป็น cleansing cloth นะที่แอมใช้อยู่ดูสภาพคือแบบอันนี้ค่อนข้างที่จะเยินกระเปิดกระเปื้อนมากนะแล้วก็อันนี้มีมาใหม่นะก็ดีเหมือนกันค่ะจะได้แบบใช้อันใหม่นะคะแล้วก็ แล้วก็นี่เลยค่ะ Oily Skin Cleanser นะคะซึ่งจะอารมณ์แบบเนี่ยเหมือนอันนี้นะแต่ว่าอันนี้จะสำหรับคนหน้ามันนะคะก็เป็นแบบเจลล้างหน้านะอืมแล้วก็มีนี่เลยจ้าเป็น gift set สำหรับเดินทางนั่นเองนะคะเขาก็จะมีแบบเอ่อ Gentle Skin Cleanser นะที่แอมใช้อยู่นะคะแล้วก็จะมีเป็น Moisturizer แล้วก็ครีมกันแดดนะคะซึ่งแบบสะดวกในการพกพามากๆนะขอบคุณนะคะทางแบรนด์ Cetaphil นะนอกจากนี้นะเขายังมีอันนี้มาให้ด้วยเป็นแบบกระเป๋าสำหรับเดินทางแบบไปนู่นไปนี่อันเล็กๆอะใส่แบบพวกเมคองเมคอัพใส่เสื้อผ้าได้นิดหน่อยนะซึ่งแบบก็ต้องขอขอบพระคุณทางแบรนด์ Cetaphil นะคะที่ได้พาไป Cetaphil Experience นะคะไกลถึงประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์นะคะแล้วก็นอกจากได้รับความรู้ได้รู้จักเพื่อนแล้วนะคะก็ยังได้รู้จักบล็อกเกอร์หลายๆท่านนะคะในเอเชียด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้นะสิ่งที่แอมประทับใจนะคะเราก็จะไม่มีวันลืมนะคะนั่นก็คือทาง Cetaphil นะคะเขาได้จัดเซอร์ไพรส์นะคะก่อนวันเกิดแอมนะซึ่งแอมเกิดเดือนกรกฎาคมนี้สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้แล้วค่ะแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาแบบมีเซอร์ไพรส์เป่าเค้กนะซึ่งมีบล็อกเกอร์ท่านอื่นนะคะในเอเชียเช่นกันเกิดเดือนเดียวกันนะคะแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยซึ่ง
Happy birthday!
เฮ้ยแบบเขาให้ความสำคัญมากจนแบบเรารู้สึกว่า ประทับใจอะแล้วแบบดีใจแล้วก็มีความสุขมากนึกว่าปีนี้จะไม่ได้กินเค้กแล้วนะคะ <laughs> ก็แบบขอบคุณทางแบรนด์มากจริงๆนะคะที่แบบใจดีมากๆจริงๆนะคะแบบรู้สึกประทับใจมากนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะมีคำถามอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะคะแอมยินดีจะตอบทุกคำถามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูสิ สวยมาก
เจอกันเราจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงว่ายน้ำตรงนี้นะคะ
โอ้ยคนนี้นี่แอมตามมานานมากๆ สวยมากเออบล็อกเกอร์อืม